ที่ประชุมสปช.ได้ข้อสรุปร่างกฎหมายองค์การคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะครับ ติดตามกับคุณบุษยาอุ้ยเจริญ มีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณรณภพคะถกกันกว่า สอง ชั่วโมงค่ะ ในที่สุดนั้นที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติไม่เห็นด้วยค่ะ กับร่างพระราชบัญญัติองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ให้คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนั้นนำกลับไปปรับปรุงใหม่ค่ะ แล้วก็เสนอกลับมาภายใน สามสิบ วันนะคะ หลังจากเปิดให้สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติอภิปรายร่างพระราชบัญญัติองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคระยะหนึ่ง ในที่สุดที่ประชุมได้มีมติไม่เห็นด้วยกับการส่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปให้คณะรัฐมนตรี โดยที่ไม่มีการแก้ไขด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่อ เจ็ดสิบสอง คะแนน งดออกเสียง เจ็ด เสียง ซึ่งเท่ากับว่าคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคจะต้องนำร่างกฎหมายฉบับนี้พร้อมกับข้อสังเกตของสมาชิกไปแก้ไขให้สมบูรณ์ ก่อนที่จะเสนอให้กับคณะรัฐมนตรี โดยสมาชิกสามารถที่จะยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมภายใน เจ็ด วัน และให้คณะกรรมาธิการนั้นมีเวลาทำงานภายใน สามสิบ วัน และนำร่างกฎหมายฉบับนี้กลับเข้าสู่การพิจารณาของสภาปฏิรูปแห่งชาติอีกครั้ง ซึ่งการนำกลับมาในครั้งนี้ สภาปฏิรูปแห่งชาติจะแก้ไขรายละเอียดไม่ได้ เว้นแต่แก้ไขถ้อยคำเพียงเล็กน้อยและกรรมาธิการจะต้องเห็นชอบด้วย สำหรับการอภิปรายของสมาชิกนั้นมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้ อย่างเช่นนายเสรีสุวรรณภานนท์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าการตรวจสอบองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคจะสามารถทำได้มากน้อยเพียงใด ส่วนนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองสมาชิกได้อภิปรายสนับสนุน เพราะเห็นว่าที่ผ่านมาประชาชนนั้นถูกเอารัดเอาเปรียบทุกด้าน ขณะที่นางสาวสารีอองสมหวังก็ชี้แจงค่ะว่าการทำงานของคณะกรรมาธิการคณะกรรมการอิสระนั้นไม่ได้ซ้ำซ้อนกับสคบ เพราะสคบนั้นฟ้องร้องแบบปัจเจกบุคคล แต่คณะกรรมการจะฟ้องร้องแบบส่วนรวมโดยผ่านอัยการสูงสุดค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะในที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้น ก็เป็นการอภิปรายทั่วไปค่ะว่าจะทำอย่างไรให้การบริการของภาครัฐที่จะบริการประชาชนนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกและก็รวดเร็วค่ะคุณรณภพคะ